ายดีเัื่อนี้ที่6เดือน2ปี2 0 2 1ัเอ็ดเมาเห็นเปียกอยู่บ้านเหียยบ้านโคกน้อยทางลัก1ิเก้านี่ทางหลังสนามกีฬาแห่งชาติมาฮอดหลักะเฮ็ดเลยเดยกคุมมางาม ราษาสัมพันธ์เนาะลูกค้าท่านใดที่เห็นโคตนี้คลิปนี้แล้วอยากได้รถจกไปเหตุเตรียกพุดปุมปับดินต่างๆพุดอย่างก็ได้โรมาลมกันเลยง่ายๆเนาะตกลงราคากันได้แล้วก็มนไปเหตุรถไครจะ้เศ้าเห็ดให้เลยเบอร์อโทรแมนสองสองศูนย์สองแปดหกสองแปดวอทแอเรโทแมน กับเมือรวดสบายสบายเนาะอ้าวใครที่เห็นนั่นกดนี่คลิปนี่กับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเจ้าอา่าขอขอบใจ